ถ้าไม่ติดคำว่าการเดินทางสม่ำเสมอ พาหนะประจำวันที่ผมใช้ก็คงจะเป็นสิ่งมีชีวิต ที่เรียกว่าม้า ม้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการดูแลการเอาใจใส่การรักษาโรค และต้องพึ่งอาหารอยู่ทุกวัน ทำให้เป็นข้อจำกัดที่ผมตัดสินใจไม่เลี้ยงม้า ทว่ามาใช้พาหนะ ที่มันให้ความรู้สึกเมื่อนั่งบนหลังอานแล้ว ใกล้เคียงม้าที่สุด นั่นก็คือ จักรยานยนต์ครับ ผมแทบจะอยากขึ้นและนั่งคร่อมมันทุกวันทุกวัน แล้วก็มันโลดแล่นไปในที่ต่างๆที่ผมอยากจะไปสำรวจ อยากจะไปสัมผัส มันมีความอิสระแฝงด้วยพละกำลัง ซึ่งเราควบคุมและจัดการได้ ด้วยสองมือของเราเอง อยากให้มันมีพละกำลังก็ใช้มือขวา เปิดคันเร่งขึ้น ถ้าอยากผ่อนก็ใช้มือข้างเดียวกันนั่นแหละ ประกอบกับเบรกบ้าง ระหว่างนั้นก็ชมทัศนวิสัยของข้างทาง มีความกระแทกกระทันกระทุ้ง เหมือนม้ากำลังขยโยกไปตามเส้นทาง วันนี้ผมเลือกใช้เส้นทางตามชนบทของจังหวัดที่ผมอาศัยอยู่ มาชมวิวสะพานข้ามแม่น้ำชี อันเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงพวกเราชาวอีสาน สองข้างแม่น้ำชีเป็นอารยธรรมที่สะสมมานาน ส่วนใหญ่ก็จะทำการประมงพื้นบ้าน รอบๆก็จะทำนาปรัง ถ้านาปีนี้ก็อาจจะเดือดร้อนเป็นบางปี ถ้าแม่น้ำชีเอ่อล้นตลิ่ง สะพานตรงนี้เรียกว่าสะพานข้ามแม่น้ำชีบ้านเกิ้ง ซึ่งเป็นสะพานเชื่อมกันระหว่างอำเภอกันทรวิชัยและอำเภอเมืองมหาสารคาม ก่อนจะมีสะพานตรงนี้การไปมาระหว่างสองฝั่งนี้ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก และอาจจะต้องอ้อมและใช้เวลานาน แต่เมื่อสะพานเข้ามาอำนวยความสะดวก ก็ทำให้ประชาชนสองฝากฝั่งแม่น้ำชี เคลื่อนที่ไปมาค้าขายหากันอย่างสะดวก ถัดจากสะพานไม่กี่กิโลเมตรก็เป็นวัดพุทธมหาวนาราม หรือเราเรียกว่าวัดป่าวังน้ำเย็น เป็นสถานที่ที่สำคัญที่ก่อตั้งขึ้น และก็ดึงดูดพุทธบริษัทจากทั่วทุกภาคให้มาเยี่ยมชมความสวยงามของเจดีย์และก็ศาลาที่ทำด้วยไม้ ล่าสุดมีอเมซอนแล้วนะครับ ผมก็จะมาพักผ่อนและก็ชมบรรยากาศที่นี่ในช่วงเช้าก่อนจะกลับไปนอนกลางวัน <laughs>